กุนขแมร์หวังอยากดัง ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทย โดนแชมป์โลกมวยไทยชาวเบลเยียมอัดจนหน้าเละครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ส่งข้อมูลนี้มาให้แอดนะครับก็ต้องขอบคุณคุณอเลอร์ทีด้วยนะฮะถ้าแอดอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับคุณผู้ชมได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับไฟมวยซึ่งเป็นการชิงแชมป์เข็มขัดแชมป์โลกรุ่น 53 กิโลกรัมนะครับของ WMC หรือสภามวยไทยโลกที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นการพบกันระหว่างแชมป์โลกมวยไทยชาวเบลเยียมครับที่มีชื่อว่าใจนี่เดรูพบกับนักมวยกุนขแมนะฮะชื่อว่าเชียงไฮกุนขแมหรือชื่อจริงๆเขาคือเจียงไฮทิมนะครับชกกันไปเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมก่อนไฟที่เชิงเลอไวจะไปชกที่ฮ่องกงถ้าหากว่าเชียงไฮสามารถเอาชนะและได้เข็มขัดขึ้นมานี่นะครับเขาจะมีชื่อเสียงดังมากๆเลยในกัมพูชาเพราะจะถือว่าเป็นนักมวยกัมพูชาคนแรกที่ได้เข็มขัดแชมป์นานาชาตินะครับแต่ปรากฏว่าคิดว่าจะได้กินหมูแต่กลับต้องไปเจอของแข็งนะครับโดยใจนี่เดรูเนี่ยนะครับเป็นแชมป์คนปัจจุบันของสภามวยไทยโลกหรือ WMC นะครับในรุ่น 53 กิโลกรัมแล้วก็ยังเป็นแชมป์ยุโรปด้วยนอกจากนั้นยังมีเข็มขัดอีกมากมายครับการันตีความสามารถและแอดเชื่อว่าคนในระดับที่เป็นครูมวยชาวยุโรปแบบใจนี่เดรูเนี่ยเขาน่าจะรู้ดราม่าระหว่างมวยไทยกับกุนขแมร์เป็นอย่างดีโดยไฟการแข่งขันไฟนี้นะครับจัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสครับโดยการจัดของซันดูยิมซึ่งเป็นยิมมวยไทยที่ผลิตนักมวยไทยชาวต่างชาติที่มีฝีมือมากมายแล้วก็เป็นค่ายมวยพันธมิตรกันกับอิฟมาและ WMC รวมไปถึงเฟ้นหานักมวยไทยชาวต่างชาติส่งมาแข่งขันในรายการทั้งวันลุมพินีและวันแชมเปี้ยนชิพครับนั่นก็หมายความว่าทั้งรายการชกและนักมวยนั้นรักในมวยไทยของเราเป็นอย่างมากเขาจึงชกอย่างเต็มที่เลยละฮะซึ่งวันนี้แอดบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าไม่มีคอมเมนต์นะครับเพราะว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นมีการโปรโมทก่อนการชกแต่หลังจากชกเสร็จแล้วไม่มีการนำเอาข่าวนี้ไปนำเสนอนอกจากนั้นเจ้าตัวเองนะครับเชียงไห่เองปัจจุบันนี้เจ้าตัวยังไม่กล้าแม้แต่จะโพสต์รูปหน้าตัวเองลงไปบนสื่อสังคมออนไลน์ส่วนตัวของเขาที่เคยโพสต์มาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น IG Facebook หรือแม้แต่ YouTube นำเอาแต่ภาพเก่ามาโพสต์เพราะแอดคิดว่าแผลที่เขาได้รับนั้นน่าจะยังไม่หายดีครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดไฟชกไฟนี้กันครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยภาพที่ได้มานี้มาจาก channel ของอิปมานะฮะ IPMA ไม่ใช่อีฟมานะครับคุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมช่วยเข้าไปกดติดตามช่องของเขาหน่อยกันแล้วกันนะฮะเริ่มต้นไฟกันมาก็มีการเปิดผู้ท้าชิงชาวกัมพูชาก่อนละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็เปิดตัวแชมป์ตามมาติดๆครับแล้วก็มีการไหว้ครูกันแบบของมวยไทยแอดต้องขอชื่นชมแชมป์มวยไทยชาวเบลเยียมคนนี้จริงๆนะครับเพราะว่าเขามีทั้งการไหว้ครูแล้วรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของมวยไทยของเราเป็นอย่างดีสมกับเป็นแชมป์โลกแล้วก็เป็นครูมวยไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชมก็ตามสไตล์แล้วครับมวยไทยของเราไหว้ครูเสร็จก่อนนะฮะกัมพูชานี่โอ้โหไม่รู้บริกรรมคาถาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับใช้เวลานานมากนะฮะกรรมการผู้ควบคุมบนเวทีนี่ถึงกับยิ้มเลยนะครับส่วนแชมป์มวยไทยของเราแอดบอกว่าสายตาเขามุ่งมั่นมากครับคุณผู้ชมคงจะคิดอยู่ในใจว่าจะต้องเผด็จศึกให้จงได้นะฮะหลังจากกรรมการสับมือให้ชกกันครับคุณผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแชมป์โลกมวยไทยของเราเป็นฝ่ายเดินเข้าหาออกอาวุธก่อนนะครับแล้วก็ออกได้แม่นยำหนักหน่วงจริงๆครับคุณผู้ชมทั้งถีบทั้งเตะเล่นเอานักมวยกัมพูชาที่ตั้งตัวไม่อยู่ครับโดนหมัดสุดไปตั้งแต่หมัดชุดแรกเลยนะครับหลังจากนั้นก็เตะสับซ้ายขวาออกอาวุธทั้งหมัดทั้งเข่าปล้ำนะครับนักมวยกัมพูชานี่รู้ตัวว่าแย่เข้าแล้วเลยครับดูจากสายตาโดนถีบยอดหน้าไปอีกหนึ่งดอกมีลูกหลังแหวนจากนักมวยไทยด้วยนะครับต้องบอกว่าจัดชุดใหญ่ฮะโดนไปหมัดหนึ่งเต็มๆถ้าเจ้าตัวไม่ติดเชือกนี้แอดว่าน่าจะร่วงลงไปให้กรรมการได้นับนะครับพี่เลี้ยงของแชมป์โลกมวยไทยก็บอกว่าพยายามใช้ศอกใช้ศอกนะฮะคือเห็นได้ชัดเลยว่าความเป็นมวยนี่แตกต่างกันมากเลยครับคุณผู้ชมแอดลืมเล่าให้ฟังนะครับว่ามวยตัวนี้นี่สเลจันทรหวังเอาไว้นะครับเป็นนักมวยในสังกัดของสเรนะฮะแล้วเจ้าตัวก็โดนศอกของแชมป์โลกมวยไทยเข้าไปครับโดนศอกดอกแรกแตกเลือดอาบหน้าไปแล้วฮะยกที่หนึ่งหลังจากนั้นแชมป์โลกมวยไทยก็ใส่อาวุธไม่เลี้ยงครับเดินเข้าหาไม่มีถอยไม่ต้องยังเชิงกันละฮะลูกนี้ด้วยเหลี่ยมมวยเนี่ยดูแล้วยังไงนักมวยกัมพูชาไม่มีทางที่จะเอาชนะแชมป์โลกมวยไทยได้เลยครับลูกถีบแบบมอนยันหลักถีบเข้าหน้าหลังแหวนศอกตรงครบเครื่องมวยไทยจริงๆครับคุณผู้ชมนักมวยคนนี้พูดตรงๆนะฮะแอดเห็นเขาชกแบบนี้แล้วแอดอยากให้เขามาชก ONE Championship จริงๆน่าจะสนุกมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเผื่อทางทีมงาน ONE Championship จะไม่เห็นนะฮะคือแชมป์โลกมวยไทยนี่เดินประเคนอาวุธอย่างเดียวครับคุณผู้ชมแอดพากไม่ได้แล้วนะฮะมันมากคือแอดบอกตามตรงนะฮะแอดดูพร้อมกับคุณผู้ชมนะครับถึงแม้ว่าแอดจะทราบผลแล้วนะฮะในระหว่างที่แอดเปิดไปแอดดูไปแอดก็เล่าไปด้วยนะครับคุณผู้ชมนักมวยกัมพูชานี่รู้ตัวว่าตัวเองแย่แล้วนะครับคือสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วล่ะครับโดนถีบยอดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับจับขาแชมป์โลกมวยไทยไว้นะทำอะไรไม่ได้กรรมการสั่งแยกนะครับหลังจากนั้นแชมป์โลกมวยไทยก็เดินเข้าไปถลุงต่อครับแล้วก็หมดยกที่1ครับคุณผู้ชมห้ามเลือดเสร็จสรรพเรียบร้อยเริ่มต้นยกที่2มาแชมป์โลกมวยไทยยังคงเดินเข้าหาต่อไปครับใช้วิธีการถีบยอดหน้าเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้แล้วก็เดินเข้าหาครับประเคนแข้งเข้าไปเมื่อไรที่ได้จังหวะเข้าใกล้นะฮะก็จะมีลูกทั้งหลังแหวน นักมวยกัมพูชาสู้ไม่ไหวจับไถนากรรมการก็เลยเตือนไปนิดนึงนะครับแหมแอดในระหว่างที่กำลังบรรยายอยู่นะคุณผู้ชมก็นึกภาพถ้าเขามาชกใน ONE Championship นี่น่าจะสนุกน่าดูนะครับออกอาวุธแบบนี้นักมวยกัมพูชาก็ใช้แต่วิธีการกอดแล้วครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วนะฮะแผลแตกที่อยู่ใต้ดวงตานั้นก็เริ่มปูดบวมหนักขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นนักมวยกัมพูชาก็เตะเข้าไปที่กระจับครับนักมวยแชมป์มวยไทยนี่ออกอาการชัดเจนส่วนนักมวยกัมพูชาก็ออกลูกเกเรนะฮะกรรมการก็ไม่ได้จะเตือนอะไรแล้วครับพอมีลูกไม่ให้เกียรติกันแบบนี้แชมป์โลกมวยไทยก็เดินหน้าเข้าหาครับแล้วก็จับศอกเข้าไปให้หลายชุดนักมวยกัมพูชาทำอะไรไม่ได้ครับตีเข่าก็ไม่ได้ได้แต่ก้มอยู่ใต้สู้ไม่ได้ก็จับทุ่มอีกครับคุณผู้ชมกรรมการเลยสังเกตดูที่แผลแล้วก็เตือนนะครับว่าอย่าทำแบบนี้อีกแชมป์โลกมวยไทยก็เดินเข้าไปครับถีบยอดหน้าเหมือนเดิมคือโดนทุกดอกครับถีบยอดหน้าเมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยหลบพ้นเลยนะครับแล้วก็กอดใต้เอวแล้วก็จับทุ่มครับคือไม่มีทรงมวยเลยฮะโดนเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับถีบยอดหน้าถ้าลูกหลังแหวนนี่โดนนี่น่าจะถึงกับหลับได้เลยนะครับเจอเข่าลอยเจอเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับกรรมการเริ่มเตือนนักมวยชาวกัมพูชาแล้วนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะออกอาวุธละโดนถีบยอดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีแชมป์โลกมวยไทยเริ่มรู้ว่าตัวเองได้เปรียบนะครับนักมวยกัมพูชาเตะขจับอีกครั้งหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมคือมองเป้าคำเป้าไม่เห็นแล้วนะฮะแล้วก็เตะไปโดนจุดที่ไม่ควรจะเตะนะครับตอนนี้พี่เลี้ยงแชมป์โลกมวยไทยของเรานี่เริ่มต่อว่าพี่เลี้ยงนักมวยกัมพูชาแล้วนะฮะพี่เลี้ยงทางฝั่งกัมพูชาก็ไม่รู้จะแก้เกมยังไงแล้วครับหมดยกที่2ครับคุณผู้ชมพักให้น้ำไม่ต้าเรียบร้อยเริ่มต้นยกที่3กลับมาชกกันอีกครั้งแต่ดูเหมือนกับว่าพละกำลังของนักมวยกัมพูชานี่จะหายไปเลยครับโดนถีบยอดหน้าทีไรนี่ไม่เคยจะป้องกันตัวไม่เคยจะหลบได้เลยครับโดนเต็มๆตลอดหลังๆมาเริ่มแหยงแล้วนะฮะไม่กล้าเดินเข้าหาแผลแตกก็เริ่มปิหนักขึ้นเรื่อยๆนักมวยกัมพูชานี่รอดักจังหวะ2นะครับแล้วก็เตะไม่ค่อยจะถูกจะโดนสักเท่าไหร่ครับลูกถีบยอดหน้าเนี่ยแอดบอกว่า signature ของแชมป์โลกมวยไทยคนนี้เลยนะฮะพละกำลังก็เริ่มร่อยหรอแล้วครับนักมวยกัมพูชาเริ่มแหยงอาวุธแล้วนะฮะเพราะว่าหน้าตานี่ปูดบวมหนักมากครับรอยฟกช้ำเริ่มเห็นได้ชัดกอดเมื่อไรก็โดนศอกครับออกไกลก็โดนถีบยอดหน้าเข้ามาใกล้หน่อยก็โดนเตะตัดขานะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะโดนลูกหลังแหวนอีกโดนศอกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับจังหวะนี้น่าจะได้แผลแตกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแผลแล้วนะครับกรรมการสั่งแยกครับแชมป์โลกมวยไทยก็เดินเข้าไปอีกครับนักมวยกัมพูชาก็ได้แต่ถอยแล้วฮะแหมเห็นเลยนะฮะว่าทำไมสื่อทางกัมพูชาไม่ยอมเอาไฟนี้ไปพูดนะครับเพราะว่านักมวยตัวเองนี่เละเทะเลยนะครับนี่คือนักมวยความหวังของเสรจันทรที่จะจัดไฟชกที่ฝรั่งเศสวันที่1มิถุนายนนี้นะครับโดนเข้าไปอีกครับโอ้โหแตกเข้าไปอีกหนึ่งแผลฮะตอนนี้เลือดเริ่มไหลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับกรรมการก็สังเกตแผลแตกแล้วครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะดูว่านักมวยยังอยู่ในสภาพที่จะต่อสู้ได้ไหมโดนศอกกลับเข้าไปอีกหนึ่งทีครับหมัดหน้ายับพุ่งใส่นะฮะถีบเข้าไปอีกทีครับตอนนี้เริ่มแหยงแล้วนะฮะไม่กล้าเข้าใกล้แล้วนะฮะเริ่มหลบแล้วนะครับโดนกระปั้นหมัดตรงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับมวยกัมพูชาแชมป์โลกมวยไทยของเรายังแทบจะไม่มีรอยบอบช้ำอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะว่านักมวยกัมพูชานี่แทบจะออกอาวุธไม่โดนเลยนะครับโดยเฉพาะหมัดเนี่ยแทบจะไม่โดนเลยศอกก็ไม่โดนนะครับโดนถีบยอดหน้าไปหนึ่งทีตอนนี้ล้มกองพับอยู่ที่พื้นนะฮะลื่นโดนหมัดเข้าไปอีกครับกึ่งหมัดกึ่งศอกครับโดนเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับโอ้โห แอดบอกเลยฮะว่าเดินเข้าหาก็จริงแต่อาวุธมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับหมัดตรงก็ไม่มีไม่รู้ว่าไปได้แชมป์กุนขแมร์หลายรายการมาได้ยังไงนะครับหมดยกที่3ครับคุณผู้ชมเริ่มต้นยกที่4ก็ยังคงเหมือนเดิมครับแชมป์โลกมวยไทยยังไว้ลายแชมป์โลกครับยังออกอาวุธได้หนักหน่วงอยู่นะฮะตอนนี้นักมวยกัมพูชานี่แผลแตกก็เริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆปากก็เริ่มเจอแล้วนะครับได้แผลแตกกลางศีรษะขึ้นมาอีกหนึ่งแผลตอนนี้เลือดอาบเต็มหน้าเลยครับคุณผู้ชมกรรมการจึงสั่งให้นักมวยเข้ามุมนะครับแล้วก็ให้แพทย์สนามมาดูแผลแตกของนักมวยชาวกัมพูชาครับเลือดนี่อาบหน้านะฮะกึ่งปากกึ่งจมูกเลยครับปากก็แตกนะครับหน้าผากก็แตกคิ้วก็แตกนะครับหลังจากขึ้นมาดูแผลนะครับแพทย์สนามก็บอกว่าแผลอยู่ในจุดที่อันตรายมากๆนะครับนักมวยกัมพูชาก็ได้แต่ร้องขอความเห็นใจจากกรรมการนะครับบอกว่า please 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 นะฮะคือขอให้เขาได้ชกต่อนะครับเขาบอกว่าเขายังชกไหวแต่แผลนี้มันอยู่บนดวงตาครับคุณผู้ชมไม่ใช่แผลที่อยู่ใต้ตาเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วแพทย์จึงให้ความเห็นว่าควรจะยุติการชกนะครับเจ้าตัวก็บอกว่ายังไหว please ได้โปรดนะครับกรรมการก็ถามอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายแพทย์ก็ยืนยันคำเดิมนะครับแล้วก็ยุติการชกไปครับคือยุติตอนนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับนักมวยมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าชกต่อไปคะแนนไม่มีทางชนะอยู่แล้วครับชกต่อไปก็ยิ่งจะบอบช้ำมากไปเท่านั้นเองอย่างที่แอดได้เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงข้างต้นคลิปนะครับว่านี่คือนักมวยตัวความหวังคนหนึ่งของสเรเลยเพราะว่าเจ้าตัวนั้นไปเปิดยิมสอนมวยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก่อนหน้าที่จะไปเปิดยิมของตัวเองเนี่ยก็ไปทำงานเป็นครูมวยสอนอยู่ในยิมมวยไทยแล้วครับแล้วก็แยกตัวมาเปิดยิมกุนขแมร์หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเซียงไห่กุนขแมร์นะฮะจากใช้ชื่อเดิมว่าเซียงไห่ทิมซึ่งเป็นชื่อจริงของตัวเองนะครับก็อย่างที่แอดบอกนะฮะนักมวยแชมป์โลกชาวเบลเยียมคนนี้เหมาะมากเลยนะครับที่จะมาชกที่ ONE Championship นะครับเพราะมีสไตล์การชกที่ดุดันมากๆเลยครับคุณผู้ชมคือชกเสร็จ3ยกในเนื้อตัวแทบไม่มีร่องรอยถ้าเราสังเกตเวลาเราดูมวยชาวยุโรปชกกับนักมวยไทยเนี่ยเราจะเห็นรอยช้ำรอยแดงที่ตัวของพวกเขาได้ง่ายเพราะว่าพวกเขาผิวขาวนะครับแต่ไฟนี้นี่แอดมองไม่เห็นรอยบอบช้ำในตัวของเขาเลยนะครับก็อย่างที่แอดได้เรียนไปนะครับว่าไม่มีคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าสื่อของกัมพูชาไม่เอาข่าวนี้ไปลงเลยนะครับลงไว้เฉพาะตอนก่อนชกหลังชกเงียบกริบนะฮะพอแล้วก็ยังมีผลของการที่เชิงละไวไปได้เข็มขัดมาจากฮ่องกงนะครับก็เลยทำให้ข่าวนี้มันเงียบหายไปในกัมพูชานั่นเองนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับไฟนี้ว่าอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ